สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำท่านผู้ชมมาชมไฮไลท์การแข่งขันฟลอร์บอลทีมหญิงระหว่างฟิลิปปินส์กับไทยนะครับจริงๆต้องบอกว่าฟลอร์บอลของไทยเนี่ยเก่งมากๆ แต่ว่าในการแข่งขันซีเกมที่เวียดนามคราวที่แล้วไม่มีการแข่งขันฟลอร์บอลเลย ก็ก่อนหน้านี้มีการแข่งขันที่ฟิลิปปินส์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์การแข่งขันว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าไทยเนี่ยถล่มฟิลิปปินส์ขาดเลยทีเดียว นี่ก็เป็นโฉมหน้าโฉมตาทีมชาติไทยครับ เราดูจังหวะขึ้นนำประตูแรกครับมาส่ง อาจจะส่งหรือ control บอลง่ายกว่าฮอกกี้นะครับเพราะว่า นี่ครับโอ้โห เพราะว่า ตรงที่พักเนี่ยมันจะยาวเลียดกับพื้นฮอกกี้เนี่ยมันจะงอนิดนึงแต่ตรงนี้ยิงไปได้อย่างสวยงามครับ แหมไม่ต้องจับนะครับส่งปุ๊บยิงปั๊บเลย ดูประตูที่2ครับในช่วงเริ่มต้นของ quarter 2มาเลย รับส่งกันรวดเร็วครับปั๊บเอาแล้วครับบุกมายิงไกลลูกนี้โอ้โห สุดยอดนะครับตรงเป๊ะเลยฟิลิปปินส์บอกไม่ทันตั้งรับเลยครับ อุ้มเพื่อนเลยครับ สวยงามครับผม แล้วก็ดีใจนิดหนึ่งตบมือหมายเลข10นี่น่ารักเลย ครับคนยิงลุงนภา ประตูที่3ครับเลี้ยงมาแล้วครับโอ้โหโอ้โหฉายเดี่ยวคนนี้คล่องยิงเลยครับโอ้โหไหวจัดประหลัดบอก เย่ครับ เย่ <laughs> ท่าโรนัลโดด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา assist ให้สวยงามนะครับ ยิงประตูได้ก็ต้องไปแปะมือกับเพื่อนข้างสนามครับ ประตูที่3สวยงาม สนุกนะครับกีฬาฟลอร์บอลเนี่ยสนุกมากๆดูประตูที่4ครับรับส่งมาจากแดนตัวเอง ส่งไกลตรงนี้โอ้โหแม่นครับ แล้วก็ลากมายิงเลยครับลูกนี้ ฟิลิปปินส์รับไม่แน่นนะครับไม่มีใครมากันเลย ประตูที่4โอ้โหเพื่อนอุ้มออกนอกข้างสนามอีกแล้วครับ ออกข้างนอกสนาม เฮฮากันไปครับ เนี่ย <laughs> เป็นโรนัลโดแล้วลุงนภานะครับยิงอีกแล้ว ดูลูกที่5ครับฟิลิปปินส์ยิงก่อนนะเสร็จเราบล็อกได้เลี้ยงครับเลี้ยงโอ้โหเลี้ยงมาไวเลย ปึ๊บ พลิกพลิกพลิก ยิงเลยครับโอ้โหอีกแล้วครับลุงนภา ยิงไม่เกรงใจฟิลิปปินส์เลย เพื่อนก็มาแสดงความยินดีครับ ตอนไปข้างนอกนิดหนึ่ง ไปดีใจกับเพื่อนก่อน เป็นประตูที่5ครับ scoreboard ขึ้นไม่ทันนะครับ5แล้วแล้วดูประตูที่6เขี่ยปุ๊บยิงปั๊บเลย รับส่งกันมายิง ฟิลิปปินส์มีปัญหาในการรับลูกยิงไกลๆนะครับอาจจะคิดว่าไม่ทันยิงไม่มีคนป้องกันด้วย นี่ประตูที่6นะครับ ดูประตูที่7ครับส่งกันไวมากนี่แปะเข้าไปเลย ดีใจแบบโรนัลโด้ด้วยครับ เนี่ยครับ7ประตูแล้วครับ ดูฟิลิปปินส์บ้างครับยิงคืนลูกนี้ยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูนะครับจังหวะทำประตูของฟิลิปปินส์นี่เขี่ยเข้าไปเลย สูงเลยคนนี้ ยิงคืนมาเป็น1-7ดูประตูที่2ฟิลิปปินส์ครับอุ๊บอุ๊บโอ้โหคล่องน่าดูยิงเลยลูกนี้ ได้คืนครับเป็นประตูที่2สูงด้วยนะครับโอ้โหสูงมากๆเลย2-7แสดงความยินดีนิดนึง แปะมือครับ มาดูไทยบ้างครับ ยิงเลยครับลูกนี้ยังไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงส่งให้เพื่อนปุ๊บชิงกันรวดเร็วยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับ คนนี้ชื่อมูไอนะครับ8-2นะ วิ่ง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 มาแปะมือกับเพื่อนหน่อย ดูครับ ไทยโดนยิงไป2ก็มีอาการของขึ้นครับองลง ยิงคืนกลับมา ดักบอลได้แล้วครับ ดักลูกได้ มาเข้ากลางมายิงลูกนี้ไม่ได้ครับแหมกระเด็นไปไกล กะจะเอาอีกลูกซะหน่อย ช่วงท้ายเกมครับ ไม่มีใครทำอะไรกันได้เพิ่มเติม ไทยก็นำเยอะแล้วครับไม่ยิงแล้ว เลี้ยงไปเลี้ยงมาครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับไทยก็เอาชนะฟิลิปปินส์ไปในรอบแรกของฟลอร์บอลหญิงฟลอร์บอลชายฝีมือไทยก็น่ากลัวนะครับน่ามีโอกาสได้ทั้ง2เหรียญแต่ว่า ก้างขวางคอชิ้นใหญ่คือสิงคโปร์ซึ่งจะเหลื่อมๆของทางทีมชาติไทยนิดนึงก็คือฝีมือเขาจะดีกว่าก็ผ่านไปปี2ปีก็ต้องดูนะครับว่าพัฒนาการของทีมไหนจะเป็นอย่างไร สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ